สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็ พวกเราก็มาพบกับ เอิ่มช่องอะไรก็ไม่รู้นะคะพี่ยังตั้งช่องไม่ออกอีกแล้ววันนี้ ขอ พูดน้อยๆก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากวนได้ไหมเนี่ยทำเสียงหมดเลย ขอโทษน้องที่อยู่ข้างหลังด้วยนะคะ เพราะ น้องเนี่ยซนมากเลยนะคะ ถ้าใครมีความคิดดีๆ บท บทมาบอกพี่นะคะ ว่าจะเอาช่องอะไร เดี๋ยวพี่จะไป อ่านอีกทีนะคะ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนละค่ะ ถ้า ถูกใจโปรด subscribe ถ้า ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ด้วยนะคะ โอ๊ย อย่านะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ต้องไปก่อนละ บ๊ายบาย